وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم ربي زدنا علما نافعا. อ่าหน้าที่สี่สิบเอ็ดอ่านับข้างใต้เลยบทไหมบรรทัดที่แปดนับยังใต้ Faslun fi adabis salati. Ini suatu fasal pada menyatakan adab sembahyang apabila selesai engkau bersuci daripada hadas sama ada hadas besar atau hadas kecil. Ah, faslun fi adabis salati. Ini suatu fasal. Ah, นี่คือนะครับอ่าเป็นฟาซอนหนึ่งอ่าเป็นเรื่องราวหนึ่งนะครับ Pada menyatakan ในการจะบรรยายถึงเรื่องในการจะพูดถึงเรื่องนะครับอ่าในการจะคุยนะครับอ่านาเซฮะถึงเรื่องนะครับอ่าใส่ได้ต่างเพศตรงนั้นนั่นอาดับsembahyang มารยาทของการละหมาดอ่าเห็นไหมอ่ะคำว่าอาดับมารยาทนี่มายังก็ต้องมีมารยาทอ่าเวลาเรากินข้าวก็ต้องมีมารยาทอ่าอ่านกุรอานก็ต้องมีมารยาทแม้แต่เรื่องการเข้าห้องน้ำได้มารยาทต้องมีหมดถึงเรื่องเห็นไหมอ่ะอิสลามเราสอนละเอียดมากนะครับอ่าสอนหมดหมดเลย Apabila selesai engkau bersuci daripada hadas นะอันฮาดัสนั่นอย่าว่าฮะดิษนะถ้าว่าเป็นตัวยานั่นเขาเรียกอันฮะดิษไม่มียานะอันฮาดัสเมื่อไรท่านเสร็จสิ้นจากการทำความสะอาดเมื่อไรท่านเสร็จสิ้นจากการทำความสะอาดอ่าฮาดัสนะครับเสร็จสิ้นจากการทำความสะอาด Sama ada hadas besar atau hadas kecil. Besar แปลว่าอะไรอ่ะ Besar แปลว่าอะไรอ่ะ Ratib Hakib อะไรวะ Latif อ่า latif แปลว่าอะไร ใหญ่ Kecil kecil แปลว่าอะไรอ่ะอ่า kecil แปลว่าอะไรอีกคลาส แปลว่าเล็กอ่า kecil นั่นเล็กหรือว่าเอียด besar นั่นแปลว่าใหญ่นะครับ Sama ada hadas besar atau hadas kecil ถึงแม้ว่าจะเป็นฮาดัสใหญ่ หรือว่าฮาดัสใหญ่หรือว่าฮาดัสเล็กอ่าเนี่ยฮาดัสใหญ่คืออะไรเดี๋ยวเรามียูนุบอ่าเรามียูนุบนะครับเรามียานาบาเวลา นะครับเราฟันเปียกไอ้บันนี้อ่าฟันเปียกหรือว่า เรามีน้ำอสุจิเกลื่อนออกจากร่างกายของเรานั่นเขาเรียกว่ายูนุบภาษาอาหรับ อ่ายานาบา นะครับอ่านั้นเขาเรียกว่ามีฮาดัสใหญ่อาตวาฮาดัสกเจนฮาดัสใหญ่คืออะไรอ่ะฮาดัสก็คือการที่เราไม่มีน้ำละหมาด เราไม่มีน้ำละหมาดคนไม่มีน้ำมาอย่างนั้นไม่นะครับร่างกายนั้นก็ว่าสะอาดไหมส่วนร่างกายนี่มันไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ว่าแรงถึงเรื่องอีมานจิตใจนั้นถ้าคนมีน้ำมายังเป็นประจำนั้นสะอาดอยู่ตลอด นะครับอ่าสะอาดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย อ่า ถึงแม้ว่าเราจะนะครับอ่า เป็นฮาดัสใหญ่หรือฮาดัสเล็กไม่พอเบื่อเราทำความสะอาดฮาดัสใหญ่ฮาดัสเล็กเสร็จแล้วนั้น Dan bersuci daripada najis pada badan อันนี้เรื่องอาจจะเข้าสู่ละหมาดนะ มันต้องมีมารยาทก่อน Dan bersuci daripada najis pada badan Badan แปลว่าอะไร Badan แปลว่าอะไรบุคอรี อ่าทำอะไรล่ะธุรกิจลาว badan แปลว่าอะไรอาริฟ ฮะ ร่างกาย ร่างกายนะครับอ่าตั้งตัวนี่แหละอ่าตั้งแต่หัวไปถึงตรง อ่าปลายตีนนู้นตีนเล็บนู้นนั่นในร่างกายนะ เขาบอกว่า dan bersuci daripada najis pada badan และท่านก็เสร็จจากการทำความสะอาดจากนายิส ที่อยู่ในร่างกาย และท่านก็เสร็จสิ้นจากการทำความสะอาด จากนายิสที่อยู่ในร่างกาย อ่านะครับว้าวนั้นถ้าเป็นภาษานาฮูแปลว่าฮุรุอาตอบนะครับอ่าต้องอาตอบลบไปดูนะนวลบไป apabila selesai engkau bersuci daripada najis เขาเรียกว่าเป็นการเอาลบมานะครับจากที่กำลังลบมาว่าเมื่อไรท่านเสร็จสิ้นจากการนะครับทำความสะอาดจากนายิสที่อยู่ในร่างกายอ่านะไงนะครับอ่าลบไปห้าตรงนั้นไหม นะ เราทำความสะอาดนายจากร่างกายนี่มารยาทไงแต่ถ้าเวลาเราไม่มาไม่ยั้งนี่บางคนไม่ใช่รู้ว่านี่แหละเวลาก่อนนี่มายั้งยกฝ้าเท้าขึ้นแหละก่อนอยากแคบ อ่าอยากแคบตักเบ้ ยกขึ้นแล้วฝ้าเท้าก่อนมีขี้จอกติดอยู่ไหมบางทีเราไม่ใช่รู้อ่ะขี้จอกติดที่ฝ้าเท้า บางทีเราเดินเดินนะครับอ่ามามายังนี่นั้นผมบอกว่านายเยสเตร่างกายเรายังไม่สะอาดที่ นะเห็นไหม และอีกอย่างหนึ่ง อ่าส่วนหมาเห็นกันมา เวลาเราไปเราเข้าห้องน้ำใช่ไหมบางคนยืนเหี่ยว อ่าลิงเล่นง่ายๆเด็กนักเรียนนะครับคนที่เรียนซ่องซ้ายนี่มานะครับพอเข้าห้องน้ำปั๊บยืนเหี่ยวและถ้าวันน้ำเหี่ยวจะชีดแต่ว่าเวลาวันชีดทุกเพลินปั๊บมันกระเด็นมาถึงโทกกางเกงไหมโทกแน่นอน แน่นอนเลยนายเยสติกางเกงแน่นอนเลยซึ่งต่อเดียวไปมายังไปมายังจุดพารานั่นแหละไปมายังจุดโรงเรียนนั่นแหละต่อเดียวถามแหละดิตรงนั้นติดนายเยสอยู่ที่ทำผือต้องแก้ปัญหาให้เป็นนะครับจำไม่ดีคนจะไปโรงเรียนใส่ชุดพาราใส่ชุดนักเรียนนั้นพอเข้าห้องน้ำปั๊บอย่าฮัดยืนเหี่ยว บุรวะทำเผือกกูมันเหี่ยวยากและหนังเนี่ยพอหนังนี่ปั๊บต้องทอดกางเกงแล้วอ่า อ่าว่างที่ได้เหี่ยวรักที่มันติดขัดอยู่ ยิงโบ้แต่ว่าใส่กางเกงรัดรัดนั้นกางเกงพาราก็ทำไมใส่ซ้วยเลยเลยไปใส่รัดรัดแล้วไปทำไปดัดแปลงนั้นอ่าใส่เป็นสปีดข้างหลังอะไรอ่ะเป็นค่าค่าเรือบอยอ่าอ่าค่าเรฟค่าเรฟอ่า ค่าเดฟก็ว่าไปไปทำหมด ลองเลยถ้าเด็กยิงกับเมื่อนเลย เด็กยิงกับเมื่อนเลยลองเลยถ้าชุดพาราชุด ชุดอะไรอ่ะชุดกีฬาซี่นั้น ส่วนมาโรงเรียนอุทยานศึกษานี่เขาจะตัดมาถึงได้เมื่อเสือโตบนั่นเดี๋ยวสมัยนี้อ๋อตัดมาถึงได้แต่มันไปตัด อ่าไปตัดเพื่อให้เห็นดูโบงมัน อ่า ไปตัดแล้วไปทำให้รัดรัดหลานั่นเสื้อก็ทำให้ดีเลยชุดพละก็เหมือน อันนี้แต่ละปีลองเลยนะ ส่วนหมากตกตรวจสอบขอตรวจสอบได้ว่าเอ้ยเดี๋ยวใส่เบอร์นี้บาเสื้อให้เหล็กจังอ่ะอ่ารั่วไปยิ้มเสื้อใครมาใส่แต่จริงเขาตัดไม้เรียบร้อยแล้วมันไปดัดเปลี่ยนมาไม่หลาเพื่อจะทำเป็นเวอร์ชันไหม อ่า อ่าเพื่อจะให้ทำเป็นแฟชั่น Mister Universe สองพันยี่สิบ อ่าพอมาโรงเรียนต่อเดียวไม่ได้มาเดินแบบเลยเขาจะได้เห็นอ่าเห็นไหมอ่ะอันนั้นเปิดเอาราชัดๆนะพอเวลาเข้าห้องน้ำปั๊บเวลาเราเหี่ยวเอาถ้าเราว่ามันลำบากในการยืนเหี่ยว เรายืนเหี่ยวก็ตามเวลามันกระเด็นปั๊บก่อนจากห้องออกจากห้องน้ำมันเอาน้ำลูบเตะข้าก่อน เอาน้ำมาตึงปั๊บอ่าตึงลูบเตะข้าอ่าให้เอาน้ำมาเปียกเตะมือนี่ให้ลูบเตะข้า เพื่ออะไรอย่างเป็นการปัดนายิตที่ร่างกายที่ฆ่าออกไปด้วยนะครับนายิตมันต้องติดอยู่แน่นอนเลยอ่าเนี่ยอย่ายืนเหี่ยวนะครับนบีสั่งไม่ให้ยืนเหี่ยวนะคนยืนเหี่ยวนี่ไม่ไม่สวยนอกจากในลักษณะสถานที่ลำบากคัดคองตรงไหนอ่ะ เราแค่เรืออยู่ในเรือปั๊บเวลาอยู่ในเรือนี่ส่วนมากเลยอ่าคนจะเหยียบใส่ใส่ปอง อ่าเหยียบใส่ปองน้ำ แต่ถ้าคุณไม่เหยียบใส่ปองน้ำไปไปเหยียบบนเรือนั้นอ่าต้องต้องเกาะหลังคาเรือแล้วก็ยืนเหยียวไม่ใส่อันนั้นภาวะที่คัดคองล่องหนังแร่ที่ก็ไม่ตีร่างกายลงเลย อ่า เห็นไหมอันนั้นภาวะคัดคองไม่มีปัญหาส่วนเวนั้นแต่ว่าทั่วไปนั้นเราอย่ายืนเหยียวนะครับอ่าอย่าหัดยืนเหยียวไม่ได้ลักษณะการยืนเหยียวเมื่ออะไรอ่ะไปคิดเอาเองไปคิดเอาเอง ไอ้หญิงเบ้ว่าหยอกข้ากันด้วยอันนั้นด้วยเลย อันนั้นนักกันไปเลยอ่า นะครับอ่าเนี่ยต้องทำความสะอาดร่างกายนี้ไม่เพราะเบื่อถ้ามีนายิตในร่างกายเรานั้นมายังหยมมายังของเราไม่ซอนี่แหละนบีให้ความสำคัญเลยเราลองแน่ที่นบีเคยไปกูโบคนหนึ่ง ไปอยู่นากูโบปั๊บนบีจะเอาทางอินทผลัมตัดมาซ่องถอนแล้วก็เอามาปักฟังนึงฟังนึงกลายเป็นนวตาหน้ามาตึงยุคปัจจุบันคนทำเป็นนวตาหน้าว่างไปแต่จริงทางอินทผลัมนบีตัดมานั้นเพื่อเอามาปัก ปักทางซ่องด้านนบีว่ากาบใดซ่องคนนี้นั้นทางอินทผลัมนี้นั้นยังไม่แห้งนะครับโทษจะเบาสักนิดในกูโบอ่าถือว่าทางอินทผลัมนี้นั้น กำลังอ่ากำลังสดชื่นและยังไม่แห้งที่นะครับอ่านะ กดคนอยู่ในกูโบนั้นจะโทษนะครับเบาบางสักนิดพอแล้วอย่างนบีเห็นนบีว่าคนนี้นั้นถูกลงโทษสาเหตุมาจากสิ่งที่อยู่ระหว่างสองฟันกรามคืออะไรลิ้นใช่ไหมและสิ่งที่อยู่ระหว่างสองว่างขาอ่าอ่าคืออะไร อ่านั่นแหละไอ้นั่นแหละอ่านี่ พออะไรอ่ะพอว่าเหยียวไม่สุด เขาเรียกอะไรนะเซลาเซนโบสอ่าเหยียวไม่สุด โบเหยียวไม่สุด บางคนเป็นอะไรอ่ะเป็น ตอนโลกหมากอะไรนะ เป็นนิ้วมันเป็นตอมโลกหมากโตบ้างอะไรอย่างเพี้ยนั่นแหละคนแต่ยังไม่สุดจำไม่ดี เนี่ยในกีตาร์ในนี้เรียนผ่านมาเลยนี่ถ้าเราไปตบทวนอ่านรอบเลยนะครับเวลาเราเหยียวเสร็จก่อนจะยกขึ้นจากห้องน้ำอ่านี่เรื่องจริงนะไม่ใช่ว่าของอะไรไม่ใช่ลามกเป็นเรื่องจริงนะครับผู้ชายเวลาก่อนจะออกจากห้องน้ำนั้น ให้เราแอมแอมอ่าอยู่ใน